ฮัลโหลฮัลโหล ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู part หนึ่งให้กลับไปดู part หนึ่งก่อนนะคะ กดดูรูปตัว i ที่อยู่ขวาบนได้เลย เย้
ยังไม่พอเลยครับ ห้าบาท
พี่ โหพี่หนูหืมหนูรู้สึกรวยมากเลยหนูซื้อเรือให้พี่เลย
อุ้ย
เอาว่ะ ไปปิ้งรวยมาก
เออ หนูพูดแป๊บหนึ่งหนูขอตกปลาหาตังค์
เนี่ยปลามันสั่นด้วยนะเนี่ย มันมีแอนิเมชันปลาสั่น
พี่ชอบตรงแอนิเมชันตกปลา
เฮ้ยผม ผมได้ pufferfish
เอ้ยนั่นคือซากเรือปะ
ใช่ใช่
ทางที่หันไปตรงนู้นอะ
ใช่ ใช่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 
เราแลกปลาจะเยอะขึ้นมากขึ้นเลยอ่ะ
พี่
อืมก็เพราะว่าเราสำรวจโลกได้แล้วไงพี่
สุดท้ายก็ยังแลกอัน ทำไมวะ
เดี๋ยวนะผมแอบดูราคา เอ้ยเดี๋ยว ราคาต่อเรือเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่บาท
ยี่สิบสี่บาท
ใช่
ยี่สิบสี่บาทฟังดูฟังดูถูกมากเลยนะ
อ๋อ
ยี่สิบดอลลาร์
เรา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 แก้ปัญหาการแลกปลามาด้วยการคลิกขวาที่นี้เลยเลยก็ได้นะ
<laughs> ฮะ
ที่ที่เราจะแลกอ่ะ
หมายถึงยังไงนะ
คือถ้าสมมติแบบ
เอาปลาไปคีกันเหรอ
อืมคลิกขวาที่ช่องที่เราจะแลกเลยอ่ะ ไหนไปดูชี้ช่องบ้างนั้นทำไง
พี่โซหายไปแล้ว
ยังอยู่ กำลังเพลิดเพลินกับการตกปลา
พี่ไปตกปลาตรงไหนวะทำไมหนูหาพี่ไม่เจอ
อยู่ด้านซ้ายของ เอ๊ย ด้านขวา
อ๋อโหพี่
นั่นมันอะไรนั่นมันอะไรวะนะพี่
พี่ไปตกปลาอยู่กลางเรือ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ที่เรือไงตกปลาอยู่ที่เรือ
ไม่นั่งโดโดนั่นมันอะไร
เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขับรถไปเช็กให้
ขับรถ
อ่า
ขับรถว่ะ
เอ๊ย
ขับ
นี่เรือ
เรือ
รถว่ะ
เราจะอัปเกรดอะไรกันก่อนดีอะ
พี่ ไม่มีอะไรให้หาบ้างตอนเนี้ย
ตอนนี้ ราคาที่ถูกที่สุดก็คือมีอยู่สองอันก็คืออ่า boathouse กับเอ
Boathouse ไหมเราจะได้แต่งเรือได้
gazebo อัปเกรด
นี่เราจะแง้นกันเหรอ
Gazebo ผมว่าเรางั้นดีกว่าผมว่าผมว่าเราซ่อมอู่เรือก่อนดีกว่า
คือมัน อันอันละหกสิบสี่อันละหกสิบสี่แสนดอลลาร์
ถ้า
อืมแต่ผมขอซื้อเรือก่อนนะ
โอ้โห
ได้เลย
ว่าแต่เรือเรือมันจะเพิ่มเป็นแบบนั่งได้สองคนหรือเปล่าหรือว่ามันคนเดียวโดดๆแบบเรือละลำนึงหรือเปล่า
อันดับแรกอ่ะขอซื้อเรือก่อนนะ ก็ไม่เป็นไรไงก็แยกลำได้
<laughs> ก็จะแยกอยู่ดีนะ ไม่เป็นไรก็
ก็แยกลำไปก่อน
ถ้าได้อัปเกรดแล้วเห็นว่ามันนั่งสองคนได้พี่ติดสอยไปเลยนะ
อ้าว อ้าว
มันคือสถาปัตยกรรมเฉย ๆอะ
อะไรอะพี่
แต่มันมีปลาพิเศษอยู่ อยู่นะ
อะไรอะพี่ไซมอน
มัน มันมันกินตังค์พี่ไปแล้วพี่ไม่ได้เหลือ
ข้างหลังพี่
ก็หลังไงนี่ไงแซลมอนมาแล้วเนี่ย
อ้าวอ๋อเหรอ
ใช่
กำลังนั่งงงอยู่เอ๊ะโดนกินได้ยังไงวะ
ไม่มันเข้าตัวแล้วมันก็เทรดเอ๊ะแปะให้เลยอะ
If C jump to the color line to the build state
คำถามคือขยะเอาไปทำอะไรได้
มันมีขึ้นในแชทอยู่อะ
ผมว่ามันต้องมีที่ให้แลกเว้ย ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีที่ให้แลก
เขาบอกว่าให้เราไปที่ color line อะ
อะไร บิวสเตจูอัปเกรดอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้ว color line อยู่ตรงไหนนั่นแหละประเด็น
แหวน ช้านะ เรือไปช้าใช้ได้เลย
เฮ้ยแต่โลมาโลมาต่อท้ายเรือพี่
คิดว่า
ใช่
โมบี้ โอ้เควส
<laughs> มีโลมาในเกมนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ดิสกิน บักกะ
เฮ้ยผมผมน่าจะได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย ได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย เฮ้ย
เรือเหรอ
เฮ้ยได้ได้เรือเอาละเราได้เรือกันครบสี่คนแล้วเลสโก
อ๋อนี่ไงเปปี้เขาเจอแล้วที่เอาไว้แลกขยะ
ไหน
อยู่ในเมืองนี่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 
ไหนไหน
อยู่ในเมืองเหรอ
คนละลาย
อุ้ย แคโร
สวัสดี
โครัลไลน์
ชื่อคนละลาย
สวัสดีฉันชื่อโครัลไลน์เป็นคนทำความสะอาด
เล
ฮะ Sea Cleaner Extraordinaire อ่าเป็นคนทำความสะอาดมหาสมุทร
สี่สี่คิด
ฉันยังทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพวกขยะของทะเลพวกนี้เนี่ยให้กลายเป็น ศิลปะที่สวยงาม ฉันสามารถที่จะจับปลาสองตัวได้ด้วยการตวัดเบ็ดหนึ่งครั้งด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่
จริงเหรอ
ตวัดเบ็ดหนึ่งครั้ง <laughs> ได้ปลาสองตัว
ตวัดตวัดเบ็ดหนึ่งหนึ่งครั้งได้ปลาสองตัวคิงเหรอ
อ๋อมันไปอัปเกรดอ่ะ สเตตัสไอคอนแล้วอัปเกรด
มันเป็นอัปเกรด statue มันน่าจะเป็นในเมืองเนี่ยแหละพี่
อืม
ไหนดูซิขอไปอ่านบ้างแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไร
ต้องใช้สี่จังสิบสามอันไปปิ้งมีกี่อันนะ
ฮะ
สี่จัง
ไม่สองอันอะ
ขอนไหน
ผมมีอันหนึ่งโอ้ตรงนี้มีอควาเรียม
ขอนไหน
ได้ เดี๋ยวไปไล่เก็บขยะรอบเมืองเลย แหมใช้กี่อันนะ
เฮ้ยมากินมันหน่อยสิ
สิบสามอัน
มากินมันหน่อยสิ
พี่ตรงอควาเรียมเราส่งปลาเพื่อที่จะให้มันศึกษาปลาได้ด้วย
ว้าว
เฮ้ยพี่โซอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หืม
อ๋อมันมีมันมีนี่ด้วยป่ะเมื่อกี้อะเหมือนไอหอยข้างหลังมันมีปะการังเกาะ
ใช่
เฮ้ยปลาพิเศษ แต่ละพื้นที่มีปลาไม่เหมือนกันด้วยค่ะตะ
นี่ กัปตันโรเบิร์ต
คิดว่าใช่นะ แล้วประเด็นคือเมื่อไหร่ปลาสีเหลืองมันจะกินปลาสีแดงสักทีเนี่ย
หนูกำลังคิดอยู่ว่าบางบางอันมันไอ้นี่หรือเปล่า
นี่มันสู่ขอบทะเล เย้ย
มันอาจจะแบบเลือกกินอะ
อืม
คาตา
ไม่หมายถึงแบบบางบางทีก็ต้องแบบมีตัวนี้กินก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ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 
คือถ้าสมมุติว่า
พี่เสียเรือไปเลย
มีแบบ tier ความเสียหายของปลานี่คือพี่แบบ
เอ้า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้
ทำอะไรอะพี่สมร
ทุกคนอย่าไปเล่นกับขอบแมปนะครับ
อ้าว
มัน มันร่วง มันร่วงเหรอ หรือว่าไง?
ล่วงปุ๊บแม่งเออ
อือ อ้าว
เอ้า
โอ้มันเรียกเรือมาได้ด้วยเหรอ
เอาเรือหาย
ว้าว
เอ้า
โอ้แล้วอยู่กลางทะเลฮัลโหล
เอ้า โอ้กำลังขับอยู่เลยพี่ไซมอนวางยา
ไซม่อ
ไซมอน
น
ไม่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นอันนี้
ไซมอนแล้วเรือทุกคนหายหมดเลย
เขาไม่รู้มันเอาไว้เรียกเรือ แล้วก็เรียกไปหมดเลย
โอ้ยตายแล้ว
พี่ไซมอนทำแบบนี้
เขาไม่ตั้งใจมุ่งอ่ะไปปิ้งไปไหนแล้วว่าไปปิ้งหาย
หายอะไรล่ะโดนทิ้งอยู่กลางทะเลเนี่ย
เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นซากเรือนี่มันจะมีของอะไรไหมนะ เฮ้ยพี่ผมเจอไดอารี่ของกัปตันอะไรสักอย่าง อยู่ในซากเรือด้วยล่ะ
กัปตันแจ็คสเปโร่เหรอ
เมื่อกี้ดีลูฟี่เปล่า
ขอช็อปหน่อย เอ้ยขอขอขยะหน่อย
โอ้ยไซมอน โอ้ยไซมอนทำกับเขาแบบนี้
คุกมาคุกมา
เอ้า
เออ ไอ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ โอ้ อันที่ฉันทำได้ดีที่สุดนั้นก็คือ
อุ้ย ไปปิ้งเขาขอเศษขยะหน่อย
ไม่ให้งอน
จะเอาไปอัปเกรด
ไม่ให้
เนี่ยประเด็นคือขาย ขาย Pufferfish ไม่ได้เลยอะ
วันหนึ่ง
ผมแต่ผมได้ parrot fish ปลานกแก้ว
ไหน อึ
โยนมาโยนมา
เอ้า
เฮ้ย แต่ขายอย่างอื่นได้นะ แต่ขาย Pufferfish ไม่ได้
ลงน้ำไปเลยไหนลอง
ถ้าเกรดทุกคนนี่คือดีจัดเลยนะ
รู้สึกเฉยๆนะเอ้าลืมปิดเอ็นฟิคอตี้ดิสคอร์ดไม่นะ
ต้องลอง
ดี
เอา
ดูอ่ะ
นะแยกเสียงไปแล้วเลยไม่ขึ้น
สับจอไม่ได้
เรียบร้อย
อ๋อบัก
แต่จริงๆผมซื้อกระแป๋งสีให้ได้นะพี่ กระแป๋งสีอะตังมีอยู่
ลองลองซื้อดู
ต้องลองต้องลอง
ไม่ได้ไง เพราะว่าตอนนี้พี่ไซมอนเขากดอันนี้อยู่อ่ะ
อ้าว มันมันดูได้แค่ทีละคนอ่ะ
อ่ะผมหยิบได้แล้ว
ใช่
มันได้มันคือ เอ็น พี ซี ปอยปิ้ง
อ๋อ มัน มันให้เป็น item พี่
อ๋อ ก็คือเอาไปเก็บอัพเก็บเก็บว่ะอัปเกรดอะไรคน
นี่ไง
<laughs> เฮ้ย
อ๋อไม่แต่ว่า
นะ
แต่ว่าใช้แล้วไม่หายพี่
อ้าวเอ้ย
เหรอ?
ลองลองคลิกหลาย ๆ รอบดิ มันน่าจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย ๆ ป่ะ
มีสีเขียวสีน้ำเงิน
เฮ้ยนี่ไง
สีม่วงสีเหลือง
จริงด้วย
สีเขียว สีแดง สีส้ม
อย่างงี้เราก็แยกสีกันได้แล้วดิ
งั้น
ได้
เอ้า
พี่จองสีแดง
เขาละลายไปไหนอะ
<laughs> พี่จองอย่างเร็วเลย
เขาละลายไปไหน
อ่ะงั้นผมสีน้ำเงินเลย
เอาเหรอ น้ำเงินเหรอแล้วไซมอนอะสีส้มเหรอ
ชึบ ของพี่ของพี่พลอยหน้าอันนี้แน่นอน
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
<laughs>
สีเดียวกับสีเสื้อเลย
แหม น้องรัก
<laughs> เจอเอ้ยไอ้น้องรัก
เอ็น พี ซี เขาละลายไปไหนอะ
นี่ไงโหแดงเป็ด
สีแดง อ่ะแล้วก็ของพี่ไซมอนก็ไม่ต้องปรับเพราะว่าสีส้มอยู่แล้ว
อ้าวแล้วไซมอนอยู่ไหนอะ
ไม่ของพี่ไซมอนเขาสีส้มอยู่แล้วไง
อ๋อเออว่ะ
โคตร โคตรจะไม่จำเป็นเลยอะ
มันไม่สีเหลืองนะไซมอนสีเหลืองว่ะ
ผมผมสงสัยอะอย่างนั้นแล้วพวกไออัปเกรดตัวอื่นๆมันใช้แบบ
ไม่เอา
one time use หรือว่ามันได้หมดวะ เริ่มสงสัยละ เอาละฮาชิเกโดยูเวโว
เฮ้ย มีอ๋อไหน ดูดิ อันไหนอะซื้ออันไหนอะไม่ใช่
งานสี่
paint ใช่ไหมไอ
อัน อันไหนก็ได้พี่
มี lantern อัปเกรดอะลองปะ
อ้าว เออลอง Lantern อัปเกรดเปล่า?
เห็นอะ lantern ก็ได้พี่จะได้
อ่ะพี่ซื้อมาละ ไหนลองดิ
พี่ลองใช้กับเรือพี่ก่อนก็ได้กันพลาด
ได้ได้เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะไหนวะ
อัปเกรด statue ไปแล้วอะ
กดได้ไหม?
โอ้ย อ๋อ ใช้อันเดียว
อ๋อ เป็น one time use แต่ถังสีได้ตลอดโอเค
แต่ว่า ถังสีอะ เฮ้ยแต่สว่างอะเนี่ย
พูดเป็นเล่น
ดี
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรือพี่สุดหรูหรา
ขโมยเรือพี่โดยการเปลี่ยนสี
คาดฮะ
<laughs> แล้วก็ขับออกไปเลย
แย่จริงๆเลย แกไม่ใช่น้องรักฉันอีกต่อไป
หยอกเล่นได้ไหมล่ะ งั้นถัดไปเราจะอัพอะไรดีอะพี่
นี่ไง Kelp Cutter อัปเกรด
มารีน่า
มี มีใครมีสัก อ่า ห้าสิบ บาทไหม?
มีชองชอง
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นแค่ เอ็น พี ซี โอเค นึก นึกว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่แบบขายของอะไรได้อะไรเงี้ย
อืมมันเป็นตัวประกอบเหรอ
ปลากรอบ
มอน
นึกอะไรไม่ออก เก็บขยะ
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่จะกิน Pufferfish แต่มันไม่กินแล้วอะ
แย่จัง
เฮ้ย จะ เหมือนจะกินแล้ว เหมือนจะกินแล้ว นั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้
น้องเฮ้ยน้องเหมือนเป็ดเลยทำไมเฮ้ยทำไมน้องอยู่ในน้ำอย่างนั้นน่ะ
อือฮึ
เฮ้ยมันมีไอ้นกมันมันคือนกอะไรนะที่มันอยู่แถวทะเลอะ
นกนาง
พิโก้
ซีโกอ่ะ
เออ
เออ นางนวล นางนวล
เมื่อเมื่อกี้มันเอาตัวแบบไปไปนั่งอยู่บนน้ำอ่ะมันเหมือนเป็ดเลยเว้ย
<chuckles>
น่ารักอ่ะ
ใครมาทิ้งขยะลงทะเล
ไม่รู้แต่ขยะมาเรื่อยๆเลยนะตอนแรกนึกว่าเก็บแล้วมันจะหมดไปเว้ยแต่ปรากฏว่ามันก็เหมือนโผล่เข้ามาเรื่อยๆเลย
ตัวยักษ์ตายเลย
แต่นะแปลว่าผมควร ผมสงสัยอะ ถ้าสมมติว่าเราเอาปลาไปบริจาคอควาเรียมก่อนจะเป็นยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวผมลองดู
นี่ไง พี่มาละ เนี่ยเหรอ Submit a fish
เฮ้ย
โอ้
โอ้ได้ตังค์ด้วย
เฮ้ยได้ตังค์
ก๊อปปี้ กัปปี้ได้ถูกเอาใส่อควาเรียมแล้วคุณได้รับหกบาท
ไหนไหน
พัฟฟิชได้เอาใส่อควาเรียมแล้วคุณได้รับสิบสองบาท
ไว้ตรงไหนอ่ะในสุดเลยเหรอ
ทำ <chuckles> เสียงหลอน
ใช่
เฮ้ย
Biome Ocean Food Chain สองดาว sell price สี่บาท
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยซีฮอส
อ่า พี่ม้าน้ำ ม้าน้ำต้องเป็นนี่ พันธ พันธรักษ์คนนี้ อ่ะ
คนนั้นก็มาน้ำนะ
ฉันได้ยินมาว่า ฉันได้ยินมาบ้างนะจากชาวเมืองว่าตอนนี้มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ แชร์ แบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับ เอ่อ ภูตน้ำแสนลึกลับเหรอนะ
อุ๊ย
ฉันก็เป็นคนที่ตามในวิถีของวิทยาศาสตร์นะนะ แล้วฉันก็คิดว่าตำนานพวกนั้นน่ะน่าจะเป็นจริง ก็มันคงจะพาให้คนมาสู่อควาเรียมได้แหละนะ เอ๊ะผม submit fish ไปแล้ว แล้วมันไม่ขึ้นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันเด้งอยู่นะว่า Cuba Cuba ใช่เปล่า
ขึ้นอยู่นะเมื่อกี้เด้งอยู่
ล่าสุด
อ่ะฟูด้า ฟูด้ากับ
อา มันขึ้นมันขึ้น
กับพารอต อ๋อ นี่ไงได้ตังค์มาละ
เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้พี่ อุ้ย พี่พลอยได้ตังค์ยี่สิบสี่กับสามสิบ พี่พลอยรวยมาก
<chuckles>
พลอย พี่ขอยืมห้าสิบ
พี่มีอยู่
พี่ขอยืมห้าสิบ
<chuckles> พี่มีหนูหนูมีอยู่หกสิบสี่กับอีกสิบห้าบาทอะ <chuckles>
พี่พลอยรวยมาก มาก สุดๆเลย
ไปอัปเกรดบ้านนะบอยปิ้ง
เอ๊ะ ทุกคน พอเวลาแบบเรากด
อืม
หืม
เรากดชิปให้ปลามันเข้าไปใช่ไหม
อือฮึ
ปรากฏว่ามัน ปลามัน ปลามันรวมสแต็กกันแล้วมันก็สลายหายไปเลย
เฮ้ยสสารชนกันแล้วหายไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันรวมตัวกันแล้วก็ตุยเย่
เฮ้ย เอ้าเอ้า
เฮ้ยมันแสดงไอ้นี่ด้วยนะ แบบเป็นเงาแบบเงาเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยผมเจอแล้วพี่
เฮ้ยเจออะไร
พี่ลองมาตรงข้างหน้ามันมีร้านขายเบ็ดตกปลาอยู่อะ
เฮ้ยจริงว่าอัปเกรดได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่จะลงไปข้างล่างทำไม
นี่ไงมี small blobber อะ blobber blob blobber เขาเรียกว่าอะไรอ่า blobber blobber
บล็อบบล็อบบล็อบ
blobber
บล็อบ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 
อ่าเหยื่อเหยื่อล่อปลาไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย อันนี้ต้องแห่แน่เลยร้านเนี้ย
ใช่มีแห่ครับ
เฮ้ยมีเตียงด้วย ขอยืมเตียงนอนได้ไหมคะ <laughs> พี่ไม่
ทำไมเราเ
ใครตก
พี่ไม่กลับบ้านและเตียงที่บ้านขาดหนึ่ง
ราแทน แทนที่เราจะยืมทำไมเราถึงไม่ขุดมาเลยล่ะ
อะขุดได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิ
เราตีไม่ได้นี่
อะ
อ๋อ เอ็น พี ซี มันวาร์ปกลับเข้ามาในบ้านเลยนี่
ร้านปิดพี่
อ้าว
ร้านปิดปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ปิดปะ
น่าปิดเป็นเวลานะ
อ้าว
ปิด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 
มันกลางคืนอ่ะ น่าจะปิดแหละ
ปิดละ
<laughs> ทำไมเมื่อกี้
กำลังเดินเดินอยู่ในร้านแล้วก็แบบอ่ะร้านปิดฮะ
วาร์ปต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> เฮ้ย นี่ไง fishing net อันนี้น่าจะไปจับปูได้นะ
ใช่
เอ้ย crab trap crab trap
แคบหมู
เอ้ย มีตัวไอ้นี่ด้วยอ่ะทุ่นทุ่นไว้ทำอะไร
แต่มันมีเนี่ยเอ้ยอ๋อนี่ไงกัปตันมาอยู่ข้างหน้าอ๋อมันอ๋อมันเปลี่ยนเวลาเสร็จแล้วมันเปลี่ยนบทพูดพี่
เฮ้ย
หึ
ผ่าสะใกล้เลย
โอเคเดี๋ยว
โอ้ย รุนแรงอ่ะ
เราลองเราลองคุยกับกัปตันโรเบิร์ตก่อนไหม
<laughs> ฝนตกรุนแรง
เนี่ยเจ้าของร้าน
อะลองคนเราเคย ไหนดูสิ
โอ้โหสวัสดีผมยินดีผมรู้สึกเขาเรียกนะรู้สึกปิติมากๆเลยที่คุณเจอผมฮะ you catch me after hours เอ่อที่คุณมาหาผมหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงนะผมคือกัปตันโรเบิร์ตเป็นกะลาสีอย่างเป็นทางการและบ้าและเป็นเจ้าของของ Real Deals เขาเขาเล่นคำนะครับ
มันคืออะไร
อ่า Real Deals มันแบบข้อเสนอนี่มันดีจริงๆ
อ๋อ โอเค
อ่าถ้าหากว่าคุณกำลังตามหาไอเทมอยู่ก็ขอโทษด้วยคือตอนนี้ผมปิดแล้วนะเอ้าเดี๋ยวจู่ๆ
อ้าวเอ๊ะทำไมเปลี่ยนเป็น
what the fuck
อ้าว ข้าตาก็เห็นเหมือนพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ but I have heard that เอ่อแต่ผมก็ได้ยินมาว่าอิริคัสบางครั้งก็เปิดช็อปอยู่ที่ทางเดินข้างหลังนะโอ้าแปลว่าแปลว่าอิริคัสน่าจะเปิดร้านอยู่ข้างหลังนี่เหรอ
อุ๊ย ทำไมฟ้ามันผ่ารุนแรงจังอะ โอ้โหสะ
อ๋อนี่ไง
สะเทือนมาก
นี่ไงพี่อิริคัสเปิดร้านนี่ไงจริงด้วยเนี่ยขายเน็ตอยู่หกบาท
อะ หกบาททำอะไรวะ
เน็ตจับปลา
Catch crab and clean the sea junk
ใช่ก็เอาไว้จับไอ้นี่ด้วยมือไงพี่
นี่ไงจับคาตะ
อ่ะสรุปพี่โซยังต้องการตังค์อยู่ไหม
ไว้
ต้องการ ดิ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ไปปิ้งเอาตังอัพบ้าน
ไปตะไปขาขาย ขายปลาให้พี่หน่อย
นี่ไง fishing net เฮ้ย
บ้าน กัน
พี่อัพบ้านกันยังอ่ะพี่จะอัพบ้านไหมอ่ะ
มีหมวกด้วย ฮะไหนอัพบ้าน
อัพบ้านกันอัพบ้าน
พี่จะอัพบ้านกันปะ
อัพบ้านก่อนเหรอ
กัน
คือพี่จะซื้อที่ตัดสาหร่ายก่อนน่ะ
เอาเอาเอาอะไร
อัพบ้านก่อน
อ่า
กันแน่
พี่
ผมผมมีผมมีอยู่ยี่สิบแปดบาทครับ
อะไรคะ เอาอะไรคะ
ก็ก็เดี๋ยวให้พี่โซเขาโฟกัสไปเรื่องไอ้นี่เลยก็ได้พี่แล้วเดี๋ยวเรารวมตังค์กันซ่อมบ้านก่อน
รวมตังค์
ไม่ ๆตอนเนี้ยพี่
เอ้ย
พี่พี่
แล้วก็
เลย เลย
แล้วก็เดี๋ยวฮะ
ตาต้อง อะ ขายปลาให้พี่
พี่พี่โซอ้าวพี่อ๋อพี่ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ พี่ต้อง
เออ พี่ พี่ขายมันไม่ได้
มันมันมีวิธีแก้ พี่ต้องออกแล้วเข้าใหม่อะ
ก็นั่นแหละ
<laughs> ออกแบบแล้วก็เข้าใหม่
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราควรจะรีแพร์บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแลกให้ที่ตัดมันคืออันไหนนะ อ๋อ kelp cutter นี่ปะ
ขโมย ขโมย
ใช่
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนซื้อ kelp cutter นะ
อะฮะ
เออหนูซื้อละ พี่เรือพี่โซไหนนะอ๋อ
อาอัน
แดงแดงแดง
พี่จาไมมอนนี่หว่า
แดง
นู่นนู่นนู่นใช้ฝั่งนู่น
โหพี่มืดจังเลยอ่ะ
ไปปิ้ง
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ซื้อไฟก็ได้
ไปปิ้งมีตังค์เท่าไหร่
เอ้ย นี่ไง ได้แหละ พี่น่าจะไปตัดอันนี้ได้แหละ
อ่าตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ยี่สิบแปด
ทำอะไรวะไซมอน
นี่พี่มีตังค์สี่สิบสอง
โอ้โห ดู
ขโมย
พี่มีตังค์อยู่ สามสิบห้า
อ่ะ
เอาเอามา
คาตะ
ไปเราไปซ่อมบ้าน
เลยก็ได้พี่เอาเอามารวมเลยเดี๋ยวผม
พี่มีอยู่สิบห้าบาทอะ อ่ะเอ้า
อ่ะ
พี่โซ
อ้าว
พี่ส่งขโม
เออ
<laughs> พี่ขโมยตังคาตะ
ยตังค์
เอ้ยห้าสิบหกพี่ขาดไปเจ็ดแปดบาท
เอ้า
ขาดไป
อัน
จับปู
อันนี้พลอยกดอันนั้นให้พี่แล้วใช่เปล่า?
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ใช่ใช่หนูใส่เข้าไปให้แหละ พี่ก็คือจะ
เค
เราขาดไปแปดบาท
ตุ้ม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 
เทส เทสดีกว่า
ไปปิ้งเขามีปูเอ้ยเอาปูไปบริจาคก่อนดีกว่าว้าย
อุ้ย
แปดบาทใช่ป่ะ เดี๋ยวเขามีพอ เขามีอยู่สามสิบเอ็ดแล้วตอนเนี้ยเอาอือ
มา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 
ลืมไปยังไม่ได้ขายปลาเมื่อกี้
ปาปาปาซ่อมบ้านกันซ่อมบ้านกันพี่โชไม่อยู่ซ่อมบ้านเหรอ
เออพี่โซไม่ดูส้มบ้านเนาะบ้านเราจะตุ้มตุ้มน่ารักน่ารักนะ
อะไร พี่ตัด พี่ตัด
บ้านของเราพี่พี่สู
บ้านบ้านเราไงพี่ไอที่แรกเลยอะ
สรุป เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อนใช่ไหมพี่
อืม
บ้านก่อนบ้านก่อน
ปึ้ง
ว้าว
โอ้
ว้าวไหนสำรวจบ้านดิ
บ้านเรามีฟองน้ำด้วยอะเราอยู่ใต้น้ำเหรอ้
อู
เฮ้ย
บ้าน
Home Sweet
มันดูน่ารัก
บ้านหวาน
Home Home Sweet
ยังอะ
บ้านตอนนี้คุณจะมีพื้นที่สำหรับเก็บของในบ้านมากขึ้นแล้ว
เฮ้ย เอ้ยนี่ไงมีเชสได้ใส่ได้ด้วย
นี่ไหน
เอ๊ะ
งั้นผมเอา
ข้าง
อะ
เอ๊ะ
อะข้างบนเปิดไม่ได้ น่าจะยังต้อง unlock ก่อนเหรอ
ใช่เหรอ
สงสัยต้องต้อง
แต่
เฟอร์นิเจอร์ใช้ไม่
จ่ายตังค์เพิ่ม
ผมเอาเอาผมเอาถังสีวางไว้ข้างล่างนะ
ได้ซะด้วย <laughs> ใครอยากเปลี่ยนสีก็ตามสบายเลยอุ้ยทำไมฟ้าผ่าตกน่าตกใจจังวะ
หน้าต่างมันยังมีสามเตียงอยู่เหมือนเดิมเลย
พี่ผมเอาผมว่าเราเอาไอ้นี่ดีกว่าว่าเราเอาไอ้นี่ดีกว่ามันมีสามเตียงเหรอ
เฮ้ยนี่อันนี้ก็เปิดได้นะ อืม
สามเตียงเอง
ไปยืมไปยืมเกาะข้างหน้ายืมนอน
เอาเศร้าจัง
อุ้ยไฟผ่าข้างหน้าเลย
เหตุผลที่ทำไมเราควรนอน
เฮ้ยเขาเอาเรือมาทำเป็นตู้หนังสือค่ะตา
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มีเปลือกหอยด้วยผมไม่รู้เขานอนแล้ว
เอ้า แล้วก็คือไฟปะคะปะปะคะปะ
ปะคาพาน
<laughs> ปะภาคาร
<chuckles>
<laughs> มันมันจะเปิดไฟตลอดเวลาเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่พี่ อุ้ย
ใช่ไหมฟ้าผ่าน่าน่าตกใจมากเลยจริงๆเราต้องนอนให้มันเช้าหรือเปล่า
สรุปจริงๆแบบนี้มันเล่นเขาเขาบอกว่าเล่นได้สี่คนแล้วทำไมมันถึงไอ้นี่นะ
มีสามเตียง <laughs> เออทำไมมีสามเตียงวะ
ทำไมมันสามเตียงนะ
พี่โซทำไมพี่โซไม่ยอมไปตัดตรงนู้นน่ะ
พี่จะเอาตังค์คืนปะ
หึ
โอ้โฮ ตัด ตัดแค่ส่วนนี้
มันเหลือยี่สิบสาม
ตั้งไหน
กูว่าเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
มันมีให้อัปเกรดบ้านเพิ่มปะ
ที่พี่ให้ผมอะ
ไอพี่
เออเดี๋ยวแอบดูแป๊บ
ไม่ใช่ไปใต้ทะเลมีซักเกอร์เลยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยพี่บอยผมสามารถจะขับเรือแบบ
ฮะ
ไมเคิลแจ็คสัน
ทำไมวะ
เข้าตึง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 
<laughs> ตึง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 
ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง นี่ได้ด้วยนี่พี่พี่อิงดูนี่ตึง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 
<laughs> แล้วมุมพี่ทำไมพี่ต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ขับเรือถอยหลัง
รู้สึกเหมือนปลาพอเวลาเราแบบเราโยกมาใกล้ตัวมากเกินมันจะไม่กินเบ็ดด้วยอะ แบบไอ้ลำดับที่สองอะ
เขิน
สมมติตกได้ตัวหนึ่งใช่ป่ะตัวที่สองกำลังจะกินเบ็ดอะไรเงี้ยถ้าเราลากมาใกล้ตัวเกินไปมันมันจะว่ายหนีละ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเหมือนร้านจะเปิดหรือเปล่าอ้าวยัง
เอารีบ Store Upgrade นี่คือก็คือเราจะมีพวกของแบบคลังเก็บของไว้บนเรือใช่ไหม
น่าจะใช่
เอาอันไหนก่อนดีคาตะ เทอร์โด
แล้วแต่พี่เพราะว่าผมกำลัง
เล แล้วก็ดอลฟิน
จะคุยกับพี่ตรงฮะ
อืมดอลฟินแล้วกัน
Press equip and cast to use all target this bobber multi snack fish attack อืม
อี
คนตกปลาริมน้ำ
โอ้ย ว่าแต่คุณวานคนนี้เขาทำอะไรนะ
โมบี้อะนะ
เฮ้ย <coughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะกัปตันอันนี้คือตัวอะไรอะ ฮะ คือตัวอะไรวะ <laughs> ดูน่ารักยังอะ
แพลงก์ตอนเปล่า
ถ้าตัวมันแค่นี้เองอะปากแหลมๆอะ มาน้ำเหรอ
อ๋อกุ้งกุ้ง
เอากุ้งเหรอ <laughs> ข้าตามันมีกุ้งด้วย
มีหนวด
เฮ้ย
เอ้ยทำไมกุ้งทำไมเป็นสีส้มวะ
กุ้งไม่ใช่สีส้มเหรอกุ้งสุกไง
<laughs> คือน้องสุกแล้วเหรอน้องก็เป็นสีส้ม
ใช่
ขนาดเราเราเจอชาวบ้านเราสุกแล้วอะ
มีปลาตัวไหน
ตาตะ
ฮะ
อะ ไอ้ที่ ที่ต้องซื้อมันคือ Everything Bobber ใช่เปล่า?
ใช่ผมซื้อเป็น Everything Bobber อ๋อแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่หยุดก็คือปลามันจะมันจะไม่ไอ้นี่พี่
ต้องอยู่นิ่งๆ
มันจะไม่หยุดให้
อืม
เอ๊ะแต่ว่า Everything Bobber อ๋อก็คือคลิกขวาเลยแล้วมันก็จะ equip ให้เลย
โอเค
อย่างนี้นี่เอง
เทสหน่อย เดี๋ยวไปเทสเมืองเดิมดีกว่า
อ๋อนี่พี่เปิดมาแล้วเมื่อกี้ไอ้วอยไอ้ตัวนั้นพี่อ่ะมันกินเบ็ดผมเลยเว้ย
Holy shit
เฮ้ย จริงปะ
เออของดี
อ๋อ ก็คือมันจะ
เอ้ยไม่ใช่วอยไอ้พัฟฟิต
ไอ้ puffer fish ถ้าอย่างงี้ซื้อซื้ออัปเกรดเบ็ดก็ดีอะนี่
ใช่ก็ซื้อแบบทีเดียวเลยอะพี่หรือว่าพี่จะแบบอ่า specify ไม่ใช่เจาะจงไปเลยอะว่าแบบจะเอาปลาแบบประเภทไหนอะพี่ก็ซื้อเป็นอันนั้นไปเลยเว้ยแต่ถ้าพี่จะเอาแบบผมก็คือแบบ
อืม everything ป่า
everything เลยก็แบบก็ก็เป็นได้หมดเลยอะ
เป็นหมดแล้วอะ ได้หมดเลยนี่คือก็ปลาขั้นสี่ก็ได้ใช่ไหม
ขั้นสี่ก็น่าจะได้ครับ
อืม
ผมผมผมมาถึงจุดที่มันปกติมันจะมีปลาขั้นสี่แล้วเดี๋ยวผมลองตกดู
เฮ้ย มีหมวกดำน้ำด้วยเหรอ
ใช่
ก็ทำให้เราดำน้ำได้นานๆไง
ว้าว <laughs>
หึเฮ้ย
เราไปจับปูกันดีกว่าแหวน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เห็นท้องฟ้าใส อยากรู้มันจับปลาได้ไหมแหมะอ้าวไม่ได้ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะมันเฮ้ย
ปลาขายปลาปักเป้าหน่อยอันหนึ่ง
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบ ปลามันปลามันงับปลาอีกตัวหนึ่งเว้ย แบบไม่ใช่การกินเหยื่อ แต่คือมันไล่กัดตัวเล็กเลยอะ
ตอนนี้มันเหลือตัวของ
กีซาโบไหมกีซาโบ
Sable แล้วก็ Crave Cave
อืมเอางี้ผมมีตังค์อยู่สิบ
แล้วอีก สองคนที่เหลืออะ
คนคนคนอื่นคนอื่นมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ไม่อยู
เอฟอาจจะม่ี
แต่เดี๋ยวให้พี่โซเดี๋ยวให้พี่โซเป็นคนอัพแล้วกันผมโยน
ไอ้
ตังตังถึงปะ
ให้พี่โซเลย
ได้เลย ล ลอง ลองมาดูก่อน ไอ้ไซม่อนมีเท่าไรอะ ขาย ขายปลาขายอะไรให้เรียบร้อย
เนี่ยหนูมีอยู่ยี่สิบเก้าละ ขายปลาละ
อา น่าจะ น่าจะเกือบ ๆ พอนะ ถ้าไซม่อนขาย
อืออ่ะ
ซึบพอละ
ยัง ๆ ๆ ขาดอีก โอเค
ใช่พี่ใช่ลงไปพี่โซขาดเท่าไหร่นะพี่
บาทหนึ่ง ไม่ ขาด ขาด สิบแปด บาท ตอนเนี้ยที่เหลือ
จริงปะเดี๋ยวดูจับปู ปูก็มาอี
จับปูดำขยำ
อี
มันจับปูได้ด้วยเหรอวะ?
ปูนะ
อ๋อหนูมี fishing net แล้วก็หนูพอดีหนูซื้ออุปกรณ์ดำน้ำหนูดำน้ำแล้วจับ
เป็นเป็นตะข่ายจับปลานะแต่จับปู
โซหลัง
อืม
จริงๆมันน่าจะจับปลาได้ไม่ใช่เหรอทำไมมี
อุ๊ย
painting อ่ะ
อ๋อผมเองแหละ
คืออะไรอะ
มันมัน drop มาจากบ้าน
ไหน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 
เอผมจะอัปเกรด Crave แล้วนะครับทุกคน
เครปมันอยู่ตรงไหนก่อน
เฮ้ยนี่มัน Cave and Cliff อัปเดต
อันสุดท้าย
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พาร์ต สาม เปล่า?
ไม่อันล่างสุดพี่เคฟอะ
<chuckles> เครปอะ
<chuckles>
ชื่อเคปเลย
ไม่ หมายถึง พาร์ต สาม ไง Cave อีกที
อ๋อ
พาร์ตสาม
เคปเป็นคลิปอัปเดต
ไม่เชื่อเลย
โอเค ไปแล้วครับ Cave อัปเกรด หนึ่ง สอง สาม
ตึง
อืม
มันอัปเกรดตรงไหนก่อน
โต
ตรงไหนวะ
น่าจะ
ข้างล่าง
เขาบอ
ข้างล่างตรง
อะต้องลองดูข้างล่างวะ
กว่ามัน มันอยู่ใต้ที่นี่ นี่ไง
เฮ้ย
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 ไฟขึ้นแล้ว คุณได้ยินเสียงลึกลับลอดออกมาจากข้างล่าง
นี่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 
เฮ้ย
สุดของถ้ำ
ปูยักษ์
มานี่มา
เฮ้ย
เฮ้ย มีปูยักษ์ด้วยเหรอ ไหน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 
เฮ้ย ไหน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 
ปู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 ไทย
ปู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 ไก่อร่อยสุดใจเด็กไทยทุกคน
ปูชื่อ ปูชื่อ ฮะ ไอ้นี่ไงเตียงที่สี่
นี่โคโคนัต
ฮะ
อ้าว
นี่ไง
เอาเตียงที่สี่เอาแล้วใครจะมานอนตรงเนี้ย
เตียงที่สี่
เดี๋ยวพี่มานอนตรงนี้ก็ได้
นอนเลยแล้วกัน
ครับ ปูทำอะไรได้
ไม่รู้อ่ะมันพูดอะไรอ่ะ
อะ
ปูปูเดี๋ยวเดี๋ยวปูชื่อปูชื่อมะพร้าว
Congratulation
<laughs> โคโคนัท
ยินดีด้วย
นี่มัน ปู ปูมะพร้าวอยู่นะในชีวิตจริงอะ
ที่เธอ ทำ
เอ้ย ไอปูที่มันบีบมะพร้าวแตกปะ
ขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าสิ่งมีชีวิตให้เราได้คุยกัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เถอะนะ
คาตะเราเราออกมาก่อน
อะ
ออกไม่ได้
เหตุ ออกออกออกมาจาก เอ้ย พี่โซ พี่โซออกมาก่อน เออ แล้วเราออกจากหน้าคุย ออกปะอ้าว บั๊กเลย
อ้าว
พี่โซ
<chuckles>
<laughs> พี่โซเขาขี่ปูไปแล้ว
แล้วทำไงเนี่ยแล้วผมทำไงเนี่ย
ถ้าคาตะออกปุ๊บคือหลุดหมด
ไม่ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ถ้า ถ้าออกไปไกล ๆ มันไอ้นี่ไหม
เหมือนน่าจะ
ไม่
ไม่เว้ย
เอ้ย
พี่รอบที่แล้วมันวาร์ปมันก็หายมันก็ไม่หาย
พี่มันจะค้างอยู่ที่เดิม
ไม่
พี่โซทำอะไร พี่โซทำเกมพัง
<laughs>
คือตอนแรกอะกะว่าจะ จะเข้าไปดูแชตไอ้นั่นไง แบบว่า เออ ตะมันพูดถึงอะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพักคลิกไปคลิกมาทำไมไม่ขึ้นวะ แล้วสักพักทำไมตัวกูวะ แล้ว แล้วหันมาดูมันเป็นสัญลักษณ์ไอ้นั่นน่ะ สัตว์เลี้ยงอะ
เดี๋ยวเราก็เห็นพี่โซนั่งนั่งลอยตัว
เออพี่โซนั่งรออยู่ข้างบน
อีกแล้วเหรอ
ไม่พี่พี่ออกตอนอยู่บนปูมั้ง
อะลงมาแล้ว
คือมันไม่มีบทพูดแล้วพี่คือ
เอ้ย ไซมอน
คือไม่รู้ว่ามันมีบทพูดอีกไหมอ่ะแต่คือมันมันไม่มี
เดี๋ยวก่อน
เออมันมัน
มันไม่ขึ้นให้กดแล้วอ่ะ
เอามันไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ใช่คือหลังจากกดมันมันไม่รู้ว่ากด continue แล้วมีอะไรไหมอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อมัน มันน่า
ไม่รู้
ไม่มี
จะกด
แล้วอ่ะ
ๆ
พอกดขี่แล้วมันน่าจะ cancel บทพูดไปแล้วละมั้ง เมื่อกี้มันก็เลยบั๊กอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่คือมันน่ามันน่าจะแบบปกติคุยคุยรอบแรกเสร็จแล้วก็ขี่ได้ไง
อืม
แต่เหมือนพี่โซเผลอกดแบบ continue ไปแล้วอ่ะมันก็เลยกดนั่งเลย
<laughs>
สี่
เศร้าอ่ะ มันมันเหมือนแมงมุมเลยอ่ะ
ไปละ
อุ้ยแล้วเร็วด้วยนะน่ะ
เออใช่ไหมโคตรเร็วอ่ะ
เร็ว นี่ Salmon กด สเปซบาร์ ค้างเว้ย
ว่าแต่ไซมอน อย่างนั้นไซมอนจะจมน้ำตายปะน่ะ
ไม่ กด กด สเปซบาร์ ค้างแล้วปล่อย เหมือน เหมือนเรากระโดดม้าอะ
อ่าพี่
มันมันคือม้ากระดูกยังไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เอา
อ่าผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะ
<laughs>
อ่ะป่ะนะก็นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา ใครปิดแทนได้ไหม
อืม
อ่ะ
ฮะ
ใครปิดแทนได้ไหม
อาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ก็
พี่ผมผมขี้เกียจปิด
อ้าว ขี้เกียจ ปิดด้วย เอาเป็นว่าสำหรับพวกเราชาว iSMP นะครับผม สำหรับพวกเรา สี่ คนนี้ก็สำหรับตัว sea side story หรือว่าเรื่องราว ณ ริมเล ค ใน episode แรกของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบ
เฮ้ยพี่เราเราไม่ใช่ว่าเราแยกเป็นสอง part อะไรเงี้ย คือไม่รู้ไม่รู้ว่ามันมีกี่
อะไรนะ?
part เนี่ยสรุปเราเราแยกสอง part หรือ part เดียวเนี่ย
อะ
อะ
เอาเป็นว่าในตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม
ก็
เอาต่อเลย
ครับผม
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลก์ กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าสนุกหรือเปล่า และใครอยากให้เราเล่น Marketplace อันไหนในเวอร์ชัน Bedrock Edition นั่นเองนะครับ
ก็สามารถจะคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาแชร์กันเองทีหลังนะครับ อ่ะ
ครับผม
เย
ผมเป็นส่วนหนึ่งของปู
้
คาตะเป็นปู อืม ไม่นะ
นี
อ่ะ
่
เอ้ย เดี๋ยว emote bye bye มันปุ่มไหนวะ
มันเว็บอะมันเขียนไว้ว่าเว็บ
อ๋อ นี่นี่นี่เอ๊ bye bye
เอ
บ๊ายบาย
บายบาย
เอ๊ bye bye
เค บ๊ายบาย
บายบาย
bye bye
เอ้
What What the fuck
อ่ะปาปิด
เนี่ยพอออกเกมมา Pufferfish ที่มันแบบว่า ที่มันค้างอยู่ในหน้า interface